ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
หมูอัน ประมาณสิบปลายหาซาโลนี่ลงมาเออเศร้าเศร้าสี่เศร้าหาลงมาอ่ะ
อืม
ไปมา ขอเอาสิบห้าโลเด้อ
ลูกกูอยากได้อุดเอา
ไปหันแล้วว่าจะเอามา
ขอเอาสิบห้าโลกินน้ำกัน
เต็มอยู่หัวม่วงเนี่ย
ท่านว่า
ฮ่องกงฮ่องกง
ไปเอาตัวหนึ่งมันไม่ให้กินน้ำ
จะเขาก็ไล่เขาวะ ย่างเขาค่อยลงเลย
เอ้าเขาลืมมาหกก่อน
อันนี้ไม่ใช่เอาตัวหนึ่งไว้ไปกินน้ำอันนี้เนี่ย
ไม่ให้กินน้ำก็ยากินแต่
เจ้าของไฟเดี๋ยวอยู่กลางอ่ะ
ผัวเมียเพิ่นก็ยาติ
บอหรือว่าเนี่ย
อืม
ถ้าต้องคอยจะอยู่บน
นะที่ขึ้น
เฮ็
นี้
โครงการของเจ้าก็ได้
ดดีๆนะว่ากิน
เอ้ย
ปีไม้ปีสางเนี่ยขอจะเป็นหมูเจ้าเป็นเป็นน้ำ
เฮ็ดกี่หลายหลายสม
แต่ของคอย
กิน
เป็น
จะอยู่บน
บ่ได้เมื่อ
โตจะเป็น
นี้
ไปก่อน
น้ำก็ได้เด้อ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เอาโครงการไป
อ่า แมน
โอ้จะเมื่อกัน
หมูตัวหนึ่งก็เป็นล้านแล้ว
เฮ็ดกี่หลายหลาย
คุ้มค่าอยู่ดอก
ข้อนี้เอาตัวหนึงแต่ข้าไม่ให้กินน้ำเดี๋ยวนี้
เอออันนี้เอาตัวหนึ่งแล้วจะไปไปกินน้ำ
ชัดเจนเลยเนี่ยเจ๊จอย
จะไม่น้ำไหม
นี่อัดคลิปอยู่นี่
อ่ะกันสิก็ไม่ได้กินจะลี
เออ
คอยนี่
ดิ
อ่าถ้าเจ้าคิดเบิ่งมาคอมเมนต์มาเด้ออันว่าคลิปนี่มันสิ
คอยนี่เด้อ
เด้งบ่เนี่ย
เอาตัวหนึงแต่ไม่ให้กินน้ำ
เจ๊จอยซื้อหมูเจ๊ลานี่โตหนึงแล้วบ่ให้ผู้อื่นกินน้
เออ
ไปกินน้ำ
ำถ้าเจ้าคิดแบบเป็นไร
อ้าวก็บอกความจริงเนาะคนทำมันจริงใจได้
เฮ็ดไปทางนั้นเลย
อ่า
ว่าความจริง
ค่อยนี่โอ้คืนใจข่อยแล้วคันว่าจังซี่ฮะ
อ่า
อาย
เนาะ
มีหยังกับพอลโลมา
โพดดอกเนาะ
เออพูดเลาะ
เออ
ฮะ
อันนี้นี่กดหัวใจรัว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 
เออกดกดเลย
คนผิดมองได้คนความจริงใจ
เออเออ
บ่เห็นบ่นางนะบอกฉันหนูผิดตรงไหนที่หนูชอบแบบนี้เด้
เออ
กินจะหาเห็นบ่
เห็นว่า
บ่ให้เรากินจะหาเห็นบ่
จนพ้องป้าผัวพ้องป้าคนเฮ็ดดูหลาย
โซ
เออโซเด้อโซเด้อ
โซกันแหละรายการหัวกระแส
คลิปนี้สุดยอดเด้อ
เออกระแสเด้หนูผิดตรงไหนที่หนูชอบแบบ
เออ
ไม่ผิด
นี้
อืม
เออไม่ผิด
มักเสือมันนั่นเยอะเขาว่า
บ่ผิดบ่ เออ คือบ่ห่างแห้วอยู่หาดสีขาวนี่เนาะ
เขาส่งมาพี่
เด้
ท่านเห็นพูดว่า
อาเจียน
เสียตายแล้วจนว่าเป็นการทำการงานในช่างหน้าเมียเชิง
บอสกินไปแล้วนะ
บ่เห็นกับแม่
เลย
โอ้
ไปอันนั้น
มอนะว่า มอนะว่าสองแหละยังยังควักจะอยู่
เอาหน้ามาไหนก็บ่เตี้ย
ว้าเออกูเบิ่งรายการอันนั้นมึงได้เห็นนะบอ
เวลาสามมือเจอหนึ่งก็ได้เจอหนึ่งคู่มือ
อ้าวเอ้ยมึงเบิ่งว่ามันมันเมือง
ให้ได้มือละสองละสาม
บ่แม่นผู้หญิงผู้หญิงเก่ง
มาเอาปลาอาเจียน
ผู้หญิง
ผัวให้ไป
ไป
ออกโหนกระแสเอา
พ้องป้าเมีย
แหละ
บ่เห็นแต่ผู้
เมีย
หมอนะ
นึง
เชิงลูกเอ้ยกูจิตใจกูหัวเอ้ย
ว่าตายเป็นตายก็บ่ขึ้นเด็ดขาด
มาพี่
คนหน่อยมันคนใหญ่
สั่นให้
เอ้าเนาะเนาะเนาะพอต้อยเนาะคนใหญ่ตีเนาะ
เออรายการยัง
โอ้ ย
รายการโหนกระแสได้
โทเบิ่งหา
เมียเจ้า
อืม
อีหลีในไหนโอ้
บ่เห็นถ้าเจียนยังบ่ทันเห็นถ้าเจียนไป
ย
เอาผู้หญิงเว้าว่า
บ่ อาจจะจุ่มกับสลิงมาส่งบ่ได้บ่
ข่อยมักได้เฮ็ดจังไดเพิ่นว่าเออ
เออ ผัวว่าว่ะไป
บ่บ่บ่
อืม
ทำงาน
ข่อย
บ่โทษ
ในสั่งมากับเมื่อแล้วนะเมียหันมีแต่อยากสั่งเลย
โทรเพิ่นบ่รับเพิ่นบ่ให้ข่อยโทรหาเพิ่น
บ่
นะ
เขา
เจ้าบ่ฮู้เรื่องลับลมคมในเมียจะว่าบ่ให้ข่อยโทรหาเด้อ
และเมียหันว่าว่าหนูผิดตรงไหนที่หนูชอบแบบนี้นี่นะมันผิดตรงไหน
เอา
อยากโทษไปอยากโทษบ่โทษก็แล้วแม่มันจะบ่ว่า
มันว่า
โอ้อันตรายขนาดเนาะ
มันบ่ได้สนนะ
เพิ่นบ่ให้โทรอ่ะ
กูจะจิตตายเออกูหัวละกัน
โอ้หนูผิดตรงไหนที่หนูสอบแบบนี้
บ่ไปบ่ไปมาพี่
เออ
เออหนูผิด
เออ
หนูผิด
ตรงไหน
หนูไปตรงไหนที่มาสอบแบบนี้
ตรงไหนหนูชอบแบบนี้ เออ
เออก็แม่นความมันแหละมันบ่ผิด
พูดมันเอามาส่ง
เออ
เนาะมันชอบได้เนาะ
บ่ตาย
เฮาแต่บ่เกี่ยวติเท่าเท่าเท่าหมอแม่นนั่นติ
กูกรณี
เอาเจลาไปทางไหนล่ะ
เพิ่นบ่ผิดติแต่แต่หมอนั่นติมันสิ
ฟ้องกัน
อืม
ตายถิ่ม
เมื่อแล้วบ่นี่
ตั้มก็บ่เกี่ยวดอกเขาตั้ม
อืมบ่แม่นต่ำ